สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูเมจินะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ รหัสที่ 249 เรื่องการนำเสนอข้อมูลบนเว็บบล็อก และเว็บเพจ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ คุณครูมีคำถามมาให้เด็กๆช่วยกันตอบนะคะว่า มีใครเคยรู้จักความหมายของคำว่าเว็บบล็อก และเว็บเพจไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะสำหรับนักเรียนที่ยังตอบคำถามคุณครูไม่ได้นะคะ เราไปเรียนรู้เรื่องนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
เรามาดูจุดประสงค์ของคาบเรียนนี้กันนะคะ จุดประสงค์ข้อที่ 1 นักเรียนสามารถอธิบายการนำเสนอข้อมูล โดยใช้เว็บบล็อกและเว็บเพจได้ ข้อที่ 2 นักเรียนสามารถนำเสนอข้อมูล โดยใช้เว็บบล็อกและเว็บเพจได้อย่างปลอดภัยและเหมาะสมนั่นเองค่ะ
เว็บบล็อกคือ การนำเสนอข้อมูลในระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ในรูปแบบของการเขียนบันทึก เรื่องราวต่างๆ ในชีวิตประจำวัน เพื่อสื่อสารมุมมอง ความคิด ประสบการณ์ และข่าวสารต่างๆ ของผู้เขียนค่ะ โดยจะสื่อสารผ่านในรูปแบบตัวอักษร ภาพ เสียง หรือวิดีโอ ภาพเคลื่อนไหวต่างๆ ค่ะ ซึ่งเว็บบล็อกจะมีการบันทึกเนื้อหาต่างๆ อยู่อย่างสม่ำเสมอ และสามารถพูดคุยแสดงความคิดเห็น ตอบโต้กันระหว่างผู้เขียนและผู้อ่านได้นั่นเองค่ะ
เรามาดูตัวอย่างเว็บบล็อกที่เป็นที่ยอดนิยม และมีการใช้งานที่ง่ายและโดดเด่นในแต่ละด้านกันนะคะ 1. MakeGang นะคะ เป็นเว็บบล็อกที่มีจุดประสงค์ในการหารายได้ สามารถใช้ในการเขียนรีวิว และการเขียนข้อมูลต่างๆ ของสิ่งที่ตนเองจะนำเสนอลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถหารายได้จากเว็บบล็อกชนิดนี้ได้นั่นเองค่ะ 2. Storylog นะคะ จุดเด่นของ Storylog เป็นเว็บบล็อกที่ใช้งานง่าย เหมาะสำหรับการบรรยายความรู้สึกต่างๆ ของผู้เขียนลงในเว็บบล็อกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเด็กๆต้องการเริ่มต้นการเขียนเว็บบล็อก คุณครูแนะนำในการใช้ Storylog นะคะ และยังมีอีกหนึ่งอันนะคะ ที่เป็นเว็บบล็อกที่ยอดนิยมก็คือ blogger.com เด็กๆอาจจะเคยเห็นรูปร่างหน้าตาของเว็บบล็อกนี้นะคะ จุดเด่นคือเป็นเว็บบล็อกนะคะ ที่มีการสร้างการตั้งค่าที่สามารถใช้งานง่าย เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเขียนเว็บบล็อกในครั้งแรกนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับความหมายของเว็บบล็อก และตัวอย่างเว็บบล็อกที่ยอดนิยม ที่คุณครูนำมาให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้ แต่เอ๊ะ เรายังเหลือความหมายของคำว่าเว็บเพจ ที่เด็กๆยังคงสงสัยกันอยู่นะคะ เราไปดูความหมายของเว็บเพจ และตัวอย่างเว็บเพจที่ยอดนิยมกันเลยค่ะ
เว็บเพจเปรียบเสมือนหน้าหนังสือที่ทุกๆหน้าจะมีเนื้อหาและรูปภาพต่างๆ ให้ผู้อ่านได้ศึกษา เช่นเดียวกัน ในหน้าของเว็บเพจจะมีการเผยแพร่ข้อมูลต่างๆ ข่าวสารของทั้งบุคคล องค์กร หรือหน่วยงานต่างๆ ที่สามารถนำเสนอในรูปแบบของตัวอักษร ภาพ ภาพเคลื่อนไหว หรือวิดีโอ รวมทั้งเสียง ไว้ในหน้าเดียวกัน และยังสามารถเพิ่มลิงก์ต่างๆ เพื่อเชื่อมโยง ข้อมูลไปยังหน้าเว็บเพจต่างๆ ได้อีกนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้ยังมีการพัฒนาในด้านการสื่อสาร ระหว่างเจ้าของเว็บเพจ และผู้อ่าน หรือระหว่างผู้อ่านและผู้อ่านด้วยกัน สามารถสนทนาตอบโต้ และแสดงความคิดเห็นนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเว็บเพจที่นักเรียนเคยเห็นและเป็นที่นิยมกัน ไปดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างเว็บเพจที่ 1 นะคะ คือเว็บเพจไทยรัฐ เป็นเว็บเพจที่เกี่ยวกับการนำเสนอข่าวสารบ้านเมืองต่างๆ ทั้งข่าวเศรษฐกิจ การเมือง หรือว่าข่าวทั่วๆไปที่เราสามารถพบเห็นได้ในหน้าจอโทรทัศน์ ก็สามารถนำมานำเสนอในเว็บเพจของไทยรัฐได้ นอกจากนี้ยังมีการใส่รูปข้อความต่างๆ ลงในหน้าเว็บเพจ และสามารถเชื่อมโยง ข่าวสารไปยังหน้าลิงก์อื่นๆ ได้อีกนั่นเองค่ะ มาดูเว็บเพจต่อไปกันเลยค่ะ 2. เว็บเพจเด็กดี .com เป็นเว็บเพจที่ใช้ในการประชาสัมพันธ์ ข่าวสารเกี่ยวกับด้านการศึกษา การศึกษาต่อ เทคนิคการเรียนต่างๆ รวมไปถึงแฟชั่น สไตล์วัยรุ่น มีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารอื่นๆ อีกมากมาย นั่นเองค่ะ
และสุดท้ายนะคะ เว็บเพจที่เด็กๆ ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี นั่นก็คือเว็บเพจผไท e-learning หรือเว็บเพจของโรงเรียนของเรานั่นเองค่ะ เป็นเว็บเพจที่ใช้ในการส่งการบ้านและติดตามข่าวสารของทางโรงเรียน นอกจากนี้ยังมีการตอบโต้กันระหว่างคุณครูและนักเรียนได้ผ่านทางการคอมเมนต์การบ้านนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ความหมายของทั้งเว็บบล็อกและเว็บเพจพร้อมทั้งตัวอย่างของทั้งสองอย่างแล้ว มีนักเรียนคนไหนสามารถบอกได้ว่าทั้งสองอย่างนี้มีลักษณะที่คล้ายคลึงกันอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ ทั้งสองอย่างนี้นะคะ เหมือนกันตรงที่สามารถนำเสนอข้อมูลนะคะ ทั้งในรูปแบบตัวอักษร ภาพ เสียง หรือวิดีโอนะคะ ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต นอกจากเราจะนำเสนอข้อมูลต่างๆ ลงในอินเทอร์เน็ต ในรูปแบบของเว็บเพจและเว็บบล็อกนะคะ ปัจจุบันมนุษย์ของเราได้พัฒนาให้มีการติดต่อสื่อสารกันได้ง่ายขึ้น ของในโลกอินเทอร์เน็ตของเรานะคะ ได้มีการพัฒนาเว็บบล็อกและเว็บเพจนะคะ มาอยู่ในรูปของเว็บบอร์ด หรือกระดานสนทนา นอกจากนี้ยังมีโปรแกรมการสนทนาอีกมากมายนะคะ ตัวอย่างเว็บบอร์ด หรือกระดานสนทนาออนไลน์ เป็นวิธีการติดต่อสื่อสารเพื่อแลกเปลี่ยน บทสนทนา คำตอบ หรือการอภิปรายในโลกสังคมออนไลน์ ผ่านทางเว็บไซต์ pantip.com เป็นกระดานสนทนาที่คนไทยของเรานิยมใช้กันมากที่สุดนั่นเองค่ะ โดยภายในเว็บไซต์จะมีการจัดหมวดหมู่ต่างๆ ซึ่งผู้ใช้งานสามารถเลือกหมวดหมู่ที่ตนเองสนใจ เพื่อใช้งานให้ตรงกับความต้องการนั่นเองค่ะ ซึ่งลักษณะของเว็บไซต์ pantip.com นะคะ จะมีรูปร่างลักษณะคล้ายๆเว็บบล็อกและเว็บเพจผสมกัน เพราะได้รับการพัฒนามาจากทั้งสองสิ่งนั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะ คือโปรแกรมการสนทนาออนไลน์ ซึ่งเป็นที่นิยมมากที่สุดในปัจจุบันที่เราใช้ในการพูดคุย สนทนากันผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เช่น Facebook ที่เป็นที่นิยมมากในปัจจุบันนั่นเองค่ะ Facebook นะคะถือว่าเป็นบริการที่ฟรี ที่เราสามารถใช้ในการพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น โพสต์รูปภาพ วิดีโอ ข้อความต่างๆ และสร้างกลุ่มเครือข่ายขึ้นมาเฉพาะได้ เมื่อเข้าระบบเรียบร้อยแล้ว จะเข้าสู่หน้าไทม์ไลน์ซึ่งเป็นหน้าที่แสดงข้อมูลส่วนตัวของเราให้เพื่อนๆรู้จัก โดยการใช้งานสามารถกำหนดได้ว่าจะแสดงข้อมูลใดบ้าง และยังสามารถกำหนดได้อีกว่าจะให้ผู้ใดเห็นข้อมูลของเราได้บ้าง นอกจากนี้เรายังใช้งาน Facebook ในการพูดคุย แลกเปลี่ยนข้อมูล ประชุมกลุ่มได้อีกด้วยนั่นเองค่ะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าโปรแกรมสนทนาออนไลน์ยังมีหน้าตาละม้ายคล้ายคลึงกับเว็บเพจและเว็บบล็อกในตอนแรกที่เราเรียนกันนะคะ เพราะโปรแกรมสนทนาออนไลน์ ก็ได้มีการพัฒนามาจากทั้งเว็บบล็อกและเว็บเพจนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่ได้เรียนรู้นะคะ เราจะทราบว่าเรามีการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบต่างๆ ลงในเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ปัจจุบันนะคะ เราสามารถทำได้ง่ายมาก รวดเร็วทันใจ แต่คุณครูอยากจะถามว่า ถ้าวันหนึ่งเราเป็นผู้ที่เขียนเว็บบล็อก เว็บเพจ หรือข้อมูลต่างๆ ลงระบบอินเทอร์เน็ต เราควรจะปฏิบัติอย่างไรคะ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้ายังตอบไม่ได้ เรามาดูหลักการปฏิบัติง่ายๆนะคะสำหรับการโพสต์ข้อมูลหรือว่านำเสนอข้อมูลต่างๆ ลงในระบบอินเทอร์เน็ตที่เป็นสาธารณะทั้งเว็บบล็อก เว็บเพจ หรือว่าโปรแกรมอื่นๆมากมายนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ในการแลกเปลี่ยนข้อมูล การแลกเปลี่ยนความคิดเห็น รวมไปถึงการติดต่อสื่อสารต่างๆ บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่เป็นสาธารณะ มีข้อควรปฏิบัติดังนี้นะคะ 1. การใช้ภาษา นักเรียนควรใช้ภาษาที่ถูกต้องนะคะ การสื่อสารทางอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ หรือการส่งข้อความต่างๆ มักมีการสะกดคำผิด มีการย่อคำต่างๆ ซึ่งอาจทำให้ความหมายผิดเพี้ยน เกิดการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนได้นั่นเองค่ะ นอกจากนี้ควรใช้ถ้อยคำที่สุภาพ ไม่ใช้คำหยาบคาย และที่สำคัญต้องถูกต้องตามกาลเทศะด้วยนะคะ 2. ไม่นำเสนอข้อมูลที่เป็นเท็จ ภาพถ่ายอนาจารต่างๆ ลงสื่อเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ทำให้เกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียง สร้างความเสียหายให้แก่ผู้อื่น นอกจากนี้ยังไม่ควรวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นในทางเสียหาย ลงสู่สาธารณะ การกระทำดังกล่าวไม่สมควรกระทำอย่างยิ่งเลยนะคะนักเรียน 3. ไม่ควรพาดพิงความเชื่อ ไม่ลบหลู่หรือดูหมิ่นสถาบันต่างๆ ที่ทำให้เกิดการแตกแยกข้อพิพาทต่างๆ ไปจนถึงการทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทนั่นเองค่ะ 4. ตรวจสอบแหล่งข้อมูลก่อนนำเสนอข้อมูลต่างๆ ตรวจสอบให้แน่ชัดว่าแหล่งข้อมูล เช่น เพลง ภาพ ควรตรวจสอบลิขสิทธิ์ โดยการที่เรานำสื่อดังกล่าวมานำเสนอต้องไม่กระทบต่อเจ้าของลิขสิทธิ์ ระมัดระวังการละเมิดลิขสิทธิ์ หากเราต้องการนำข้อมูล หรือสื่ออื่นๆ มานำเสนอเป็นของตนเอง ต้องมีการขออนุญาต และต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ก่อนนะคะ หากเราไม่ปฏิบัติตาม อาจทำให้เกิดความผิดในการละเมิดลิขสิทธิ์ได้ ซึ่งเป็นความผิดทางกฎหมายนั่นเองค่ะ
จากที่ได้เรียนรู้ไปนะคะ ข้อปฏิบัติต่างๆในการนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้อง เรามาดูตัวอย่างข่าวนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องในการนำเสนอข้อมูลนะคะ ทั้งการใช้ภาษาในการสื่อสารที่ไม่ถูกต้อง การนำเสนอข้อมูลที่เป็นเท็จ ภาพถ่ายอนาจาร การลบหลู่ความเชื่อ ศาสนาหรือสถาบันต่างๆ รวมไปถึงการนำข้อมูลมาใช้นะคะ โดยที่ไม่ตรวจสอบลิขสิทธิ์นำไปสู่การละเมิดลิขสิทธิ์นั่นเองค่ะ ซึ่งเหตุการณ์ต่างๆนะคะ เป็นเหตุการณ์จริงนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากการที่เราปฏิบัติไม่ถูกต้องในการนำเสนอข้อมูลนั่นเองค่ะ
เมื่อเราได้เรียนรู้นะคะ ข้อปฏิบัติของการนำเสนอข้อมูลของทั้งบนเว็บบล็อก เว็บเพจ รวมไปถึงการสนทนานะคะ ในโลกออนไลน์หรือโลกอินเทอร์เน็ตของเรา คุณครูมีแบบทดสอบมาให้นักเรียนลองทำกันดูนะคะ ว่านักเรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับการปฏิบัติในการนำเสนอข้อมูลของบนเว็บบล็อกและเว็บเพจอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ สถานการณ์ที่ 1 หนูดีเขียนเว็บบล็อกเรื่องศาสนาฉันดีที่สุด เผยแพร่ลงบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต จากสถานการณ์นี้ นักเรียนคิดว่าหนูดีปฏิบัติถูกต้องหรือไม่คะ เก่งมากค่ะ หนูดีปฏิบัติไม่ถูกต้องนะคะ เพราะในการเผยแพร่ข้อมูลต่างๆลงบนอินเทอร์เน็ต ไม่ควรพาดพิงศาสนา ความเชื่อ หรือวัฒนธรรมของผู้อื่นนั่นเองค่ะ เราไปดูสถานการณ์ต่อไปกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไร สถานการณ์ที่ 2 กุ๊กไก่ ตรวจสอบการใช้คะค่ะ ให้ถูกต้องก่อนโพสต์ข้อความลงใน Facebook นักเรียนคิดว่ากุ๊กไก่ปฏิบัติถูกต้องหรือไม่คะ ใช่แล้วค่ะ กุ๊กไก่ปฏิบัติได้ถูกต้องแล้วนะคะ เพราะก่อนที่เราจะนำเสนอข้อมูลต่างๆ ลงในอินเทอร์เน็ต ควรตรวจสอบความถูกต้องของคำและความหมายก่อนนะคะ หากมีการสะกดผิดในบางคำอาจทำให้สื่อสารความหมายที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปได้นั่นเองนะคะ เรามาดูสถานการณ์สุดท้ายในสถานการณ์ที่ 3 ปิตินำภาพถ่ายจากเว็บเพจขายของออนไลน์ มาโพสต์ขายในเว็บเพจของตนเอง เพื่อใช้ในการขายของเช่นเดียวกันกับเว็บเพจที่ไปนำมา นักเรียนคิดว่าการกระทำของปิติปฏิบัติถูกต้องหรือไม่คะ เก่งมากค่ะ ปิติกระทำไม่ถูกต้องนะคะ เนื่องจากเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ในการนำภาพถ่ายของผู้อื่นมาใช้ในการขายหรือหาผลประโยชน์ โดยที่ไม่ได้รับการอนุญาตนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับในเรื่องการนำเสนอข้อมูล โดยใช้เว็บเพจและเว็บบล็อก นักเรียนได้เรียนรู้นะคะ ทั้งเรื่องความหมายของทางเว็บเพจเว็บบล็อก ตัวอย่างเว็บเพจเว็บบล็อก และรวมไปถึงข้อปฏิบัติในการนำเสนอข้อมูลต่างๆ และการติดต่อสื่อสารนะคะ ก่อนจะจากกันคุณครูขอฝากใบกิจกรรม รหัสที่ 249 นะคะ เรื่องการนำเสนอข้อมูลโดยใช้เว็บบล็อกและเว็บเพจนะคะ นักเรียนสามารถไปดาวน์โหลดใบกิจกรรมนี้นะคะ ได้ในแพลตฟอร์มของโรงเรียนได้เลยค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้ว นักเรียนอย่าลืมส่งใบกิจกรรมนี้นะคะ ลงในแพลตฟอร์มของโรงเรียน ในรหัส 249 ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565 แล้วมาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ